ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ เรียนเรื่องนะคะ การวัดน้ำหนักโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงค่ะ ค่ะ เมื่อนักเรียนเรียนจบนะคะ บทเรียนนี้แล้วนะคะ นักเรียนจะสามารถนะคะบอกน้ำหนักสิ่งของที่เรานำมาชั่งนะคะ โดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานได้นะคะ ดูมาดูกันนะคะว่าหน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานจะเป็นอะไรได้บ้างนะคะ ค่ะ การชั่งโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานนะคะ เป็นการเรียนรู้การหาน้ำหนักของสิ่งของต่างๆ โดยการนำสิ่งของที่เป็นหน่วยกลางมาชั่งน้ำหนัก มีวิธีการก็คือนำสิ่งของที่ต้องการชั่งมาชั่งน้ำหนัก ที่เครื่องจานชั่ง จากนั้นวางหน่วยกลางที่จานชั่งอีกด้านหนึ่ง จนแขนของเครื่องชั่งอยู่ในระดับเดียวกัน เราก็จะได้การชั่งน้ำหนักของสิ่งของโดยการใช้หน่วยกลางนั่นเองนะคะ หน่วยกลางนะคะ หน่วยกลางจะเป็นอะไรก็ได้ที่เราสมมุติขึ้นมานะคะ แต่หน่วยกลางนั้นจะต้องมีน้ำหนักที่เท่ากันนะคะ มีขนาดมีน้ำหนักเท่ากัน ถึงจะเอามาใช้เป็นหน่วยกลางหน่วยเดียวกันได้ค่ะ ค่ะ เครื่องชั่งสองแขนนะคะ ที่นักเรียนได้ฝึกชั่งนะคะ โดยใช้ไม้แขวนเสื้อเป็นเครื่องชั่งสองแขนอย่างง่ายๆ เครื่องชั่งสองแขนมันสามารถเปรียบเทียบได้ว่าสิ่งของใดหนักกว่าหรือสิ่งของใดเบากว่านะคะ โดยการมองจากแขนของเครื่องชั่งว่าเอ็นไปด้านใดนะคะ แสดงว่าด้านนั้นจะมีน้ำหนักมากกว่า แต่การชั่งแบบโดยใช้เครื่องชั่งสองแขนนะคะ เรา จะบอกไม่ได้ว่ามันหนักกว่ากันเท่าไหร่นะคะ เราจึงมีการ ชั่งโดยใช้หน่วยกลางนะคะ หน่วยกลางมาชั่งบนเครื่องชั่งสองแขนนะคะ เพื่อจะได้เปรียบเทียบได้ว่าสองเอ่อของที่เราชั่งนั้นมันมีน้ำหนัก นะคะต่างกันเท่าไหร่นะคะ เราจึงต้องกำหนดหน่วยกลางขึ้นมานะคะ เพื่อชั่งสิ่งของนั้นนะคะ อ่าค่ะ ก่อนที่เราจะไป ดูนะคะว่าการชั่งโดยใช้หน่วยไม่ใช่หน่วยมาตรฐานนะคะ เรามาเล่นเกมนะคะ เกมคณิตคิดท้าทายหน่อยหนึ่งเกมนะคะ คือเกมนี้นะคะ ง่ายๆนะคะ ฝึกคิดท้าทายนะคะ มีเด็กๆอยู่นะคะ มีเด็กๆอยู่นะคะ มีคนชื่อ A นะคะ คนชื่อ B คนชื่อ C และคนชื่อ D นะคะ ตั้งชื่อให้นะคะ A B C D นะคะ มีสี่คนนะคะ เด็กๆสี่คนนี้ก็เล่น กระดานหกนะคะกระดานหกโยกนะคะกระดานหกนะคะกระดานหกก็จะบอกน้ำหนักได้เหมือนเครื่องชั่งสองแขนนะคะเปรียบเทียบว่าใครหนักกว่าใครเบากว่านะคะครูให้เวลาคิดนะคะ หนึ่งนาทีอ่านะคะใครตอบได้ก่อนนะคะเป็นผู้ชนะนะคะอันนี้ก็จะเป็นกับนักเรียนที่เรียนออนไลน์สดนะคะส่วนคนที่ไม่ได้เรียนออนไลน์สดได้ดูคลิปวิดีโอนี้นะคะก็คิดตามไปด้วยนะคะแล้วก็สามารถตอบครูได้ด้วยนะคะว่าใครหนักกว่านะคะ ใครเบาที่สุดอ่าใครหนักที่สุดอ่ะในนี้มันถามว่าใครมีน้ำหนักตัวน้อยที่สุดนะคะคุณครูถามสองคำถามเลยใคร หนักมากที่สุดแล้วก็ใครหนักน้อยที่สุด อ่านะคะ คิดตามนะคะ อ่าตอบได้ไหมคะ อ่านะคะคนที่หนักน้อยที่สุดก็คือ A นั่นเองนะคะนะคะ A ส่วนคนที่หนักมากที่สุดก็คือ D นั่นเองนะคะสังเกตได้นะคะจากการที่เขานั่งคู่กันระหว่าง B กับ C เราก็เห็นว่าเออ C เนี่ยเบากว่า B นะคะ แบบนี้ถึงแม้ว่า A ไม่ได้มานั่งกับ B นะคะแต่เปรียบเทียบระหว่าง C นะคะ C นะคะ ตอนที่นั่งกับ C นะคะ A เนี่ยเบากว่า C อยู่แล้ว นะคะแล้ว C อ่ะมานั่งกับ B เนี่ย C ก็ยัง เบากว่า B นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะตอบได้ว่า A มีน้ำหนักน้อยที่สุด นะคะส่วน D มีน้ำหนักมากที่สุดเพราะว่า อะไรคะเพราะว่า B ก็หนักกว่า C อยู่แล้วนะคะแล้ว B มานั่งกับ D B ก็ลอยขึ้นไปนะคะเพราะฉะนั้นคนที่หนักที่สุดก็คือ D นั่นเองนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นเครื่องชั่งสองแขนนะคะอย่างง่ายๆเวลาเราจะวัดน้ำหนักของสิ่งของต่างๆด้วยการชั่งนะคะเครื่องชั่งสองแขนก่อนชั่งมันจะต้องตรงนะคะเป็นเส้นตรงเป็นระนาบเดียวกันแบบนี้นะคะอยู่ในระดับเดียวกันต้องไม่เอียงไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะต้องเป็นแบบนี้นะคะก่อนที่เราจะชั่งสิ่งของนะคะเครื่องชั่งสองแขนจะต้องเป็นแบบนี้อย่างเช่นไม้แขวนเสื้อของเด็กๆเหมือนกันถ้านักเรียนเอามาทดลองใช้นะคะแขวนไปที่กำแพงนะคะมีที่แขวนแล้วก็เกาะไปที่กำแพงแขวนมันแขนทั้งสองข้างของไม้แขวนเสื้อของนักเรียนก็ต้อง ตรงเป็นเส้นตรงอยู่ในระดับเดียวกันยังไม่เอียงไปข้างใดข้างหนึ่งนะคะเมื่อก่อนชั่งสิ่งของ ค่ะแล้วก็เราก็จะกำหนดนะคะกำหนดหน่วยกลางนะคะหน่วยกลางในการชั่งน้ำหนักจะเป็นอะไรก็ได้ที่เราอยากกำหนดขึ้นมานะคะแต่ว่าสิ่งของที่เรามาเป็นหน่วยกลางในการชั่งนั้นจะต้องมีขนาดและน้ำหนักที่เท่าๆกัน นะคะเช่นในภาพก็จะมีลูกแก้วนะคะลูกแก้วมีขนาดและน้ำหนักเท่ากันเราจะมานับเป็นหนึ่ง หนึ่งลูกแก้วนะคะหนึ่งอันหนึ่งลูกก็เท่ากับหนึ่งหน่วยถ้าเรากำหนดให้นะคะกำหนดให้ลูกแก้วหนึ่ง หนึ่งลูกเท่ากับหนึ่งหน่วยแบบเนี้ยนะคะลูกแก้วสองลูกก็สองหน่วยสามลูกก็สามหน่วยแบบนี้นะคะหรือจะเอาเหรียญนะคะเหรียญเหรียญห้าบาทหนึ่งเหรียญเท่ากับหนึ่งหน่วยนะคะสองเหรียญก็สองหน่วยสามเหรียญก็สามหน่วยแบบนี้นะคะหรือจะกำหนดให้ ฝาจีบนะคะฝาจีบนะบัดลมนะคะหนึ่งฝาเท่ากับหนึ่งหน่วยสองฝาก็สองหน่วยแบบนี้ก็ได้นะคะเอามาเป็นหน่วยกลางในการชั่งนะคะสามารถเอามาเป็นหน่วยกลางในการชั่งได้อะไรก็ได้ค่ะนักเรียนจะกำหนดขึ้นมาจะเป็นยางลบก็ได้ค่ะยางลบก็ต้องก้อนที่มีก้อนเท่ากันมีขนาดและก็น้ำหนักเท่ากันนับเป็นหนึ่งหน่วยเหมือนกันค่ะ ค่ะการชั่งนะคะการชั่งโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานนั้นนะคะเป็นการเรียนรู้การหาน้ำหนักของสิ่งของต่างๆนะคะโดยการนำสิ่งของขึ้นมาเป็นหน่วยกลางนะคะมาชั่งอย่างเช่นภาพในภาพนี้นะคะชั่งกระป๋องนะคะแขนของเครื่องชั่งก่อนชั่งจะต้องเป็นเส้นเป็นเป็นเส้นตรงก่อนนะคะแล้ววางสิ่งของไปด้านใดด้านหนึ่งแล้วก็กำหนดให้ยางลบเนี่ยหนึ่งก้อนเท่ากับหนึ่งหน่วยนะคะพอเราใส่ยางลบเข้าไปแล้วแขนของเครื่องชั่งจะต้องต้องตรงกันเราก็จะตอบได้ว่า กระป๋องเนี้ยกระป๋อง A เนี่ยนะคะหนักเท่ากับยางลบสิบสองก้อนแบบนี้นะคะ นะคะกระป๋อง A หนักเท่ากับยางลบสิบสองก้อนหรือสิบสองหน่วยเพราะเรากำหนดให้ว่ายางลบหนึ่งก้อนเท่ากับหนึ่งหน่วยนะคะกระป๋อง B เท่ากับยางลบหกก้อนหรือหกหน่วยนะคะเราจะตอบแบบนี้นะคะเมื่อเรากำหนดมาไว้แล้ว เวลาเปรียบเทียบกันนะคะเราสามารถเปรียบเทียบกันได้ถ้าเรานำหน่วยกลางมาชั่งแล้วเราก็จะรู้ว่ากระป๋อง A หนักเท่าไหร่กระป๋อง B หนักเท่าไหร่เราก็จะสามารถเอามาเปรียบเทียบได้แล้วนะคะว่าหนักกว่ากันเท่าไหร่นะคะตอนแรกถ้าไม่ได้ชั่งโดยใช้หน่วยนะคะหน่วยกลางเราก็บอกไม่ได้ว่ามันหนักกว่ากันเท่าไหร่นะคะเราก็จะบอกไม่ได้เราบอกได้แค่ว่า A หนักกว่าหรือ B เบากว่าแค่นั้นนะคะแต่เราใช้หน่วยกลางแล้วเราก็สามารถบอกได้ว่าหนักกว่าเท่าไหร่หรือเบากว่าเท่าไหร่นะคะการเปรียบเทียบน้ำหนักคุณครูสอนแล้วว่าเวลาเปรียบเทียบเราจะใช้ประโยคสัญลักษณ์การลบนะคะมาคิดหาคำตอบแล้วเราก็จะเปรียบเทียบได้อย่างเช่นกระป๋อง A นะคะหนักสิบสองหน่วยนะคะกระป๋อง B หนักหกหน่วยเราก็จะสร้างประโยคสัญลักษณ์คือสิบสองลบหกเท่ากับหกนะคะ เราก็จะตอบได้ว่ากระป๋อง A หนักกว่ากระป๋อง B หกหน่วยหรือกระป๋อง B เบากว่ากระป๋อง A หกหน่วยแบบนี้นะคะนี่คือการเปรียบเทียบน้ำหนักของสิ่งของที่เราชั่งค่ะโดยใช้หน่วยกลางนะคะเป็นหน่วยที่ไม่ใช่ หน่วยมาตรฐานค่ะ ค่ะต่อไปเรามาดูคลิปอาแปะกันนะคะ
การชั่งโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่
การชั่งหน่วยไม่ใช่หน่วยมาตรฐานเป็นยังไงนะคะดูคลิปอาแปะกันค่ะ
สวัสดีจ้าเด็กๆในครั้งที่แล้วเราได้รู้จักกับเครื่องชั่งสองแขนอย่างง่ายกันไปแล้วยังจำกันได้ไหมเอ่ย เราสามารถเปรียบเทียบน้ำหนักของสิ่งของสองสิ่งได้ด้วยเครื่องชั่งสองแขนอย่างง่ายโดยเด็กๆต้องรักษาระดับแขนของเครื่องชั่งให้อยู่ในระดับเดียวกันทั้งก่อนชั่งและขณะชั่ง จากนั้นให้มาดูว่าแขนของเครื่องชั่งเอนไปทางไหนแสดงว่าสิ่งของด้านนั้นมีน้ำหนักมากกว่า เป็นไงจ้าเด็กๆยังจำกันได้ใช่ไหมเอ่ยนอกจากการเปรียบเทียบน้ำหนักของสิ่งของสองสิ่งแล้วเรายังสามารถใช้เครื่องชั่งสองแขนในการหาน้ำหนักของสิ่งของได้อีกด้วยนะจ๊ะมาดูกันว่าเราจะต้องทำยังไง เด็กๆเห็นลูกแก้วเหล่านี้ใช่ไหมครับนี่คือสิ่งของที่สามารถนำมาเป็นหน่วยกลางในการชั่งน้ำหนักได้ครับซึ่งสิ่งของอื่นๆที่สามารถนำมาใช้เป็นหน่วยกลางในการชั่งน้ำหนักได้เหมือนกันได้แก่ฝาน้ำอัดลมเงินเหรียญโดยสิ่งของที่นำมาเป็นหน่วยกลางในการชั่งนั้นต้องมีขนาดและน้ำหนักเท่าๆกันด้วยนะจ๊ะ ไปดูกันเลยว่าอาแปะจะใช้ลูกแก้วเหล่านี้หาค่าน้ำหนักของสิ่งของได้ยังไง วิธีการชั่งก็คือวางสิ่งของที่เราต้องการชั่งลงบนจานข้างหนึ่งของเครื่องชั่ง จากนั้นวางหน่วยกลางในการชั่งซึ่งตอนนี้อาแปะเลือกใช้ลูกแก้วทีละหนึ่งลูกลงบนจานอีกด้านหนึ่งจนแขนสองข้างของเครื่องชั่งอยู่ในระดับเดียวกันซึ่งหมายความว่าสิ่งของที่อยู่บนจานทั้งสองข้างของเครื่องชั่งมีน้ำหนักเท่ากัน ตอนนี้เราก็ได้น้ำหนักของหนังสือเล่มนี้แล้วนะครับเด็กๆหนังสือเล่มนี้หนักเท่ากับลูกแก้วสิบลูกนั่นเองจ้า นี่คือวิธีการชั่งน้ำหนักโดยใช้หน่วยกลางในการชั่งครับ โดยเราสามารถกำหนดหน่วยกลางในการชั่งเป็นสิ่งของอะไรก็ได้ครับ เด็กๆลองไปชั่งน้ำหนักสิ่งของเหล่านี้ด้วยการใช้หน่วยกลางกันดูสิครับ
อ่ะค่ะนะคะนี่ก็จบแล้วนะคะแปะก็ทำวิธีให้ดูนะคะว่าชั่งน้ำหนักโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานนะคะเป็นยังไงวิธีการทำทำยังไงนะคะเด็กๆอาจจะไปฝึกทำก็ได้นะคะใน ไม้แขวนเสื้อก็ได้นะคะแต่ก็ต้องหาหน่วยกลางนะคะที่มีขนาดและก็น้ำหนักเท่ากันมาฝึกชั่งค่ะ ค่ะ เรามาดูข้อนี้กันนะคะนะคะ บอกน้ำหนักของสิ่งของที่ชั่งนะคะ โดยคุณครูนะคะนำมะนาววางที่จานของเครื่องชั่งสองแขนอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ฝาจีบน้ำอัดลมเข้าไปนะคะ เรามานับกันนะคะว่า มะนาวหนึ่งลูกนี้นะคะ หนักเท่ากับฝาจีบกี่ฝานะคะ นับไปพร้อมกันดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า นะคะ เราก็จะบอกได้ว่า มะนาวหนักเท่ากับ สิบ ฝาจีบ หรือจะตอบว่า สิบ หน่วยก็ได้ เพราะเราจะกำหนดว่า หนึ่ง ฝาเท่ากับ หนึ่ง หน่วยแบบนี้นะคะ ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ตุ๊กตาหมีหนักเท่ากับลูกแก้วกี่ลูก ลองนับดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เราก็จะบอกได้ว่าตุ๊กตาหมีหนักเท่ากับลูกแก้ว สิบห้า ลูกแบบนี้นะคะ ข้อที่สามค่ะ ส้มหนักเท่ากับลูกแก้วกี่ลูก ลองนับดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะคะ เราก็จะบอกได้ว่าส้มหนักเท่ากับลูกแก้ว สิบห้า ลูกค่ะ เก่งมากนะคะ อ่า ข้อนี้นะคะ ข้อที่สี่ แก้วน้ำหนักเท่ากับฝาจีบกี่ฝานะคะ ฝาจีบวางซ้อนกันอยู่นะคะ นับดีๆนะคะ ลองนับดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ เราก็จะตอบได้ว่าแก้วน้ำหนักเท่ากับฝาจีบแปดฝาหรือแปดหน่วยนะคะ ค่ะ เด็กๆพอเข้าใจแล้วนะว่าเรานะคะชั่งโดยใช้หน่วยชั่งที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐาน โดยเราจะกำหนดนะคะ หน่วยกลางขึ้นมาจะเป็นอะไรก็ได้นะคะ นักเรียนลองหาดูสิ ลองจะถ้าอยากฝึกลองฝึกดูสิ ใช้เครื่องชั่งสองแขนง่ายๆ ก็คือไม้ไม้แขวนเสื้อนะคะ เอาสิ่งของที่นักเรียนจะชั่งใส่ถุงแล้วก็แขวนอีกข้างหนึ่ง ส่วนอีกข้างหนึ่งนะคะ ลองหาสิ่งเช่น บางคนอาจใช้เหรียญนะคะ เหรียญ เหรียญสิบ เหรียญเหรียญห้า เหรียญบาทนะคะ ที่เราเก็บไว้ในกระปุกลองเอามาชั่งดูซินะคะ ว่าสิ่งของของนักเรียนเนี่ยหนักเท่าไหร่นะคะ นักเรียนก็ไปฝึกดูนะคะ ทีนี้เรามาลองทำแบบฝึกหัดนะคะ ซึ่งในหนังสือเรียนเล่มหนึ่งนะคะ ในเรื่องของการชั่งน้ำหนักโดยใช้หน่วยชั่งที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานเนี่ย มีเนื้อหาที่จะต้องทำแบบฝึกน้อยมากนะคะ คุณครูเลยหาแบบฝึกอย่างอื่นมาให้นักเรียนทำ ถ้าเราฝึกน้อยเราก็เก่งน้อย แต่ถ้าฝึกมากก็เก่งมากนะคะ อย่างอันนี้นะคะ คือมีมีการลงนะคะน้ำหนักของสิ่งของที่ชั่งแล้วโดยใช้ลูกแก้วนะคะ โดยใช้ลูกแก้วชั่ง อย่างเช่นปากกานะคะ ปากกาเคมีอันนี้ก็หนักเท่ากับลูกแก้วเก้าลูกนะคะ กรรไกรสิบ กาวสิบสอง ดินสอสี่ ยางลบสามนะคะ นักเรียนต้องมาอ่านหน้านี้ก่อนนะ แปรงสีฟันห้าลูก ช้อนเจ็ด เอ่อ ช้อนแปดลูก ปาก เอ่อ ปากกา ปากกาแรกปากกาเคมี ปากกาที่สองเป็นปากกาเฉยๆนะคะ เจ็ดลูก ข้อเก้า ดิน กล่องดินสอ สิบห้าลูก ข้อสิบ หวี หกลูกนะคะ เราต้องมาดูภาพในนี้ก่อน เสร็จแล้ว เราก็จะมาตอบคำถามนะคะ สิบ ข้อ ครูเก็บคะแนนเลย สิบ คะแนนนะคะ ในการฝึกปฏิบัตินะคะ มีบางข้อที่เราต้องเป็นการเปรียบเทียบหาคำตอบนะคะ เปรียบเทียบเสร็จก่อนแล้วถึงจะตอบได้นะคะ บางข้อถามนะคะ ด้วยการเปรียบเทียบจำนวนนะคะ ว่าน้ำหนักของสิ่งของที่กำหนดมาให้นะคะ ว่าหนักเท่ากับลูกแก้วกี่ลูกนะคะ โดยแบบฝึกนี้เราจะเขียนลงในสมุดค่ะ เราจะไม่ได้ทำลงไปในกระดาษใบนี้นะคะ ทำในสมุด เดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างเขียนสมุดให้ดูนะคะ แปะในโน้ตกลุ่มให้นะคะ ทำในสมุดค่ะ ค่ะ ส่วน ส่วนหน้านี้นะคะ ในหนังสือเรียนของนักเรียนนะคะ ก็จะเติมนะคะ เติมสั้นๆลงไปด้วยการคาดคะเน แต่ว่าเราไม่ได้ชั่งนะคะ เราเลยเติมไม่ได้นะคะ เราไม่ได้เอามาเอาหนอบเอากล่องนมสามขนาดมา แล้วก็ฝึกคาดคะเน แล้วก็ฝึกชั่งนะคะ การชั่งเราจะชั่งเดี๋ยวเราเปิดเรียนแล้ว คุณครูจะต้องให้นักเรียนเรียนภาคปฏิบัติใหม่นะคะ ไม่ว่าการวัดความยาวหรือการชั่งน้ำหนักนะคะ เดี๋ยวคุณครูมีรูปให้ดูนะคะ ว่าเด็กๆที่เรียนฝึกชั่งน้ำหนักหรือการวัดความยาวทำอะไรกันบ้าง เปิดเทอมมานักเรียนมาโรงเรียน คุณครูจะต้องให้นักเรียนฝึกปฏิบัตินะคะ อ่าหน้านี้ก็เหมือนกันนะคะ หน้านี้ก็เหมือนกันก็จะฝึกชั่งนะคะ เราก็เลยไม่ได้เติมอะไรนะคะ ในหนังในหนังสือเรียนของนักเรียน อีกหน้าหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะคะ เราต้องฝึกชั่งจริงนะเพราะฉะนั้นในแบบฝึกนี้ก็เลยไม่ได้ทำในฝึกในสามหน้านี้นะคะ ในหนังสือเรียน คุณครูจึงมีงานเฉพาะในสมุดให้นักเรียน เดี๋ยวไปทำงานลงไปในสมุดกันนะคะ